สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ FC ครับ วันนี้ MG3 1.5D ปี 2018 ใหม่มากๆครับ ใหม่ที่สุดในตลาดตอนนี้เลยนะครับ กับราคา 189,000 บาท เลขไมล์ 87,000 กว่ากิโลครับ ประวัติมือเดียวป้ายแดง สีดำน่าสนใจมากๆครับ เพราะเป็นสีที่สวยมากนะครับ ลงตัวกับ MG3 โฉมนี้เลยนะครับ โอ้โห ได้ปีใหม่ได้ไมล์น้อยนะครับ สมรรถนะดีนะครับ พอใช้งานได้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถที่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับผม ตอนเป็นป้ายแดงนะครับ อยู่ประมาณ 600,000 กลางๆนะครับ คันนี้เหลือเพียงแค่ 189,000 บาทครับ ซื้อสดได้เลยนะครับ ซื้อสดได้เลย ไม่มีค่าโอนแต่อย่างใดนะครับ ไม่มีบวกแวตเพิ่มนะครับ ถือบัตรประชาชนใบเดียวนะครับ มาทดลองขับ ถูกใจก็ซื้อได้เลยครับ ส่วนจัดไฟแนนซ์ก็ยังจัดได้เต็มนะครับ ตามเครดิตของลูกค้าแล้วกันนะครับ รถจอดอยู่รามอินทรานะเพื่อนสมาชิกนะครับ ข้างๆศูนย์ MG นะครับ สวยๆเลยครับ คันนี้รีบเลยนะครับ ใครสนใจแอดไลน์มาด่วนนะครับ เพราะว่าต้องรีบจองนะครับ แล้วก็นัดคิวเข้ามาดูนะครับ ต่างจังหวัดนะครับ โอนจองได้เลยนะครับ แล้วก็มาลองรถแล้วก็รับกลับได้เลยนะครับผม โอ้โห ส่วนใครที่จัดไฟแนนซ์มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับ รู้ผลในช่วง 1 สัปดาห์นะครับ แล้วก็เซ็นสัญญารับรถได้เลยนะครับ ใครสนใจด่วนๆนะ 0885845375 คุ้มค่าคุ้มราคาต้องคันนี้เลยครับ